อยากกินข้าวต้มกุ้งกระเทียม
อย่างนี้งานเอาใจเมียต้องมาจัดให้
กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียมเทียมกุ้งกระเทียม
ทุกคนผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรแบบอยู่ข้างๆหัวตลอดเวลาเลยอะ
กุ้งกระเทียมกุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม
กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม มีใครบางคนเคยกล่าวเอาไว้ว่า วัตถุดิบสดใหม่จะนำมาสู่อาหารเลิศรสผมเดินทางเสาะหากุ้งชั้นดีจากมหาสมุทรอินเดีย เพื่อให้เข้ารสกับกระเทียมที่ปลูกเอง ปอกกระเทียมอย่างเบามือและนำกุ้งมาสับอย่างพิถีพิถัน ตั้งกระทะให้ร้อนใส่กุ้ง และโรยเกลือปรุงรสเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันที่ขาดไม่ได้คือข้าวลืมผัวที่เก็บไว้ 3 เดือน ปิดฝาเคี่ยวนั่งรอ
และนี่คือผลงานสร้างสรรค์ข้าวต้มกุ้งกระเทียมมาแล้ว
เต็งไปไหนมา เขาแค่อยากกินมาม่าข้าวต้มกุ้งกระเทียม มาม่าข้าวต้มคัพ กินตอนไหนก็ได้ไม่ต้องต้มให้เสียเวลา อร่อยง่ายๆเพียงแค่ 3 step เทน้ำร้อนคนให้เข้ากัน แล้วก็รอ 5 นาที ง่ายๆ แค่นี้ก็ได้กินแล้วทำจากข้าวเต็มเมล็ด อร่อยเต็มคำกลมกล่อมทุกรสชาติ แล้วนี่รสกุ้งกระเทียมที่เราอยากกิน รสชาติเข้มข้น กลมกล่อมถึงเครื่องได้รสชาติกุ้งเต็มๆ น้ำซุปหอมหวานกลิ่นกระเทียมเจียวหอมๆโรยหน้าด้วยพริกไทยป่นมาม่าข้าวต้มคัพถ้วยนี้ต้องมีติดบ้านแล้ว ให้เดินไปซื้อข้างบ้านแค่เนี้ย ไปถึงไหนมา